สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพี่ต่ายนะครับกิตติกู๊ดคาร์สาขาบ้านโพนะครับ วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปเซอร์ไพรส์ลูกค้ากันนะครับ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เราจะไปดูความประทับใจกับการเห็นรถครั้งแรกว่าจะเป็นความรู้สึกยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับ กับสไลด์เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ครับ และตอนนี้นะครับก็นำรถ ดีแม็ก ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นสไลด์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเดินทางไปกับสไลด์เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ พี่จอยนะครับ ไปกันเลย เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือลูกค้านะครับจะได้เห็นรถครั้งแรกนะครับ ตอนนี้เรากำลังสไลด์รถ ลงให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หนองขามนะครับศรีราชาชลบุรีครับ ไปเราไปดูกันเลยว่าลูกค้าจะประทับใจกับตัวรถเรามากแค่ไหนไปกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็คือเราก็อยู่กับพี่ตีนะครับ ตอนนี้ก็คือนี่คือเจ้าของรถนะครับคันนี้เลยพี่ตีได้เห็นรถตัวจริงไหม
เพิ่งเห็นวันนี้ครับแล้วก็มีส่งรีวิวมาให้ดู
เพิ่งเห็นวันนี้เนาะ มีส่งรีวิวมาให้กันดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราไปชมรถพร้อมๆกันกับลูกค้าเลยแล้วกันครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหน เราก็ส่งมอบรถให้กับพี่ตีแล้วก็พี่มดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากนะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
หวังว่าจะได้มีโอกาสได้รับใช้กันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ยังไงก็อย่าลืมแนะนำลูกค้าไปหาเราได้ที่กิตติกู๊ดคาร์นะครับพี่ตีครับ
ครับผม ครับ ครับ
ฝากเพจให้ผมหน่อย
สนใจทักไปนะครับ ที่กิตติกู๊ดคาร์มี สิบสอง สาขานะครับผม ทักปุ๊บตอบปั๊บใส่ใจลูกค้าดีครับผม
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ส่งมอบเรียบร้อยแล้วครับ ใครที่อยากได้รถนะครับ ทักมาเข้ามาในเพจนะครับ กิตติกู๊ดคาร์นะครับ รับประกันว่าลูกค้าได้รถสวยแน่นอน ส่งฟรีแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ผมต่ายกิตติกู๊ดคาร์สาขาบ้านโพขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ